เอ๊ะถ้าเราเป็นคนที่เริ่มศึกษาทำความเข้าใจนะครับ และจะทำเงินผ่านระบบออนไลน์เนี่ย เราจะทำยังไงให้สามารถที่จะทำเงินเข้าใจได้เร็วที่สุดนะครับโค้ชพิจารณาดูแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปในตัวแพลตฟอร์มตัว temu นะครับ เพื่อที่จะทำเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะการคุ้นชินกับระบบเดิมนะครับ แต่เราจะใช้ระบบ Task เข้าจับนะครับ ดังนั้นการเข้าไปทำเงินผ่านระบบออนไลน์นะครับ ไปเอาเงินจากชาวต่างชาตินะครับ ที่อยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับ เหมือนสหรัฐอเมริกาเนี่ยแล้วเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยจะเข้าไปทำยังไง โดยปกติเราจะต้องมีกรีนการ์ดเข้าไปไปทำธุรกิจไปขายของไป ทำงานที่นั่นเนี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีอีกวิธีการหนึ่งที่โค้ชจะบอกต่อไปนี้สามารถที่จะทำเงินจากที่บ้านท่านได้เลยนะครับ โดยการใช้ระบบ Task นะครับเดี๋ยวมีวิธีการยังไงดูไดอะแกรมตัวนี้นะครับ เราจะสร้างตัวระบบ traffic ที่ดึง การ Search Video เข้ามานะครับจากต่างประเทศนั่นหมายความว่าคนที่สนใจในตัว Product สินค้านะครับที่เข้ามาจะเข้ามาที่ Affiliate Link ของเรา แต่ Affiliate Link ตัวนั้นต้องเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มที่มีศักยภาพ คือมีสินค้าและบริการค่อนข้างที่จะ เซิร์ฟหลายประเทศนะครับ แล้วก็มีศักยภาพในการที่จะป้อนเข้าไปได้เยอะนะครับเพราะดูแล้วมีตัวหนึ่งนะครับ ที่เปิดตัวออกมาแล้วค่อนข้างที่จะเป็นกระแสมากเลยก็คือตัว temu นะครับ ตัวนี้ทำเงินนะครับได้ มีคอมมิชชั่นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ผู้คนนะครับให้ความสนใจนะครับ และเป็นที่วิตกนะครับว่าเอ๊ะ temu จะมา ทำให้พ่อค้าแม่ค้านะครับไม่สามารถขายได้ไหมนะครับ และอาจจะมีปัญหาเรื่องธุรกิจในไทยเพราะโอ้โหของมันถูกเหลือเกิน แล้วมันสามารถที่จะ ชิปปิ้งนะครับฟรีแล้วส่งเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อก็ง่ายนะครับ แต่เรามองอีกด้านหนึ่งนะครับ หากเราทำความเข้าใจกับระบบ Task ที่โค้ชกำลังสื่อสารตรงนี้ เราสามารถจับตรงนี้มาเป็นโอกาสได้เลยนะครับ หลักการก็คือท่านต้องว่ายน้ำไปกับฉลามตัวใหญ่ นะครับ อย่าไปฝืนกระแสนะครับ ท่านต้องจับกระแสให้ได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเม็ดเงินออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลำเลียงผ่านตัวระบบวิดีโอนะครับ เข้าสู่ตัวลิงก์ของ temu เข้าสู่การผลิตเม็ดเงินโดยเชื่อมต่อไปทั่วโลกเลยครับ เพราะฉะนั้น หากเราพิจารณาแล้วมีพายุเข้ามา มีลมแรงเข้ามา เหมือน temu เป็นแรงกระชากที่ทำให้ธุรกิจอาจจะล้มหายตายจากไปเยอะนะครับ เราพลิกสถานการณ์ครับ ท่านต้องเปลี่ยนลมที่เข้ามาตรงนั้นเนี่ยให้เป็นประโยชน์ อาจจะสร้างเป็นตัวกังหันนะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ แทนที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าก็ผลิตเม็ดเงินออกมาเลยนะครับ โดยใช้ระบบ Task เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่วิตกกังวลอยู่ตรงนั้นนะครับ จับโอกาสตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นหากใครมีองค์ความรู้อีกระดับหนึ่งนะครับ เขาจะเปลี่ยน วิธีคิดและก็สามารถที่จะทำเงินได้เลยติดตามต่อนะครับ ท่านจะสามารถทำเงินจากระบบนี้นะครับ ได้เป็นจำนวนมหาศาลเลยหากวางได้ถูกระบบและเป็นเงิน US ดอลลาร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ตลาดไทยด้วยเราเจาะไปทั่วโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่วิ่งเข้ามาท่านไม่จำเป็นต้องบินไปที่อเมริกา แล้วไปเปิดร้านขายของหรือไปทำธุรกิจหรือไปทำงานนะครับ ต้องสมัครเป็นมีกรีนการ์ดที่นั่นนะครับ ท่านก็สามารถทำเงินจากที่บ้านท่านที่ห้องท่านได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โค้ชจะเริ่มต้นนะครับโค้ชก็จะวางเป็น step เลยนะ เราเข้าไปที่นี่เลยครับ ไปที่ www.temu.com นะครับ temu.com นะครับคอมมิชชั่นจะอยู่ประมาณสัก20%นะครับ vary กันไปนะครับ เพราะฉะนั้นของที่มีมูลค่าประมาณ 0 ถึง 49.99 US ดอลลาร์นะครับ ก็คอมมิชชั่นประมาณ 5%นะครับ ของที่อยู่ 50 ถึง 99.99 นะครับ คอมมิชชั่นอยู่ที่ 10%แล้วก็ 100 US ดอลลาร์ plus นะครับ จะอยู่ที่ 20%นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไล่เรียงไปเลยนะครับ ระบบ Task นะครับ บวกกับตัวระบบ System Link นะครับของ temu นะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 เราก็ต้อง register temu ก่อนนะครับ 2 ตัว Google Doc นะครับ 3 Chat GPT 4 ตัว Link Bio นะครับ เดี๋ยวทุกอย่างนี้จะรวมเข้าหากันและทำให้เกิดเม็ดเงินออกมานะครับ หากท่านพร้อมแล้วนะครับ กด subscribe นะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับ เราจะมีเทคโนโลยีอัปเดตใหม่ๆ ให้ท่านได้รับชมกันในการที่ผลิตเม็ดเงินออกมาจากบ้านของท่านนะครับ และไม่จำเป็นต้องออกหน้าออกกล้องนะครับ ใช้มีระบบ AI นะครับ เยอะแล้วตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะทำงานได้เงินได้เลยนะครับ และก็เตรียมตัวนะครับ รัดเข็มขัดให้แน่นนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะนำทางเข้าสู่ระบบที่หลายๆคนยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับ และสามารถที่จะทำเม็ดเงินจากบ้านของท่านได้เลยนะครับ กด subscribe กดติดตามนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับท่านเข้าไปที่ www.temu.com นะครับ เราจะไป register กันก่อนละ เลื่อนลงมาด้านล่างพอเข้าไปหน้าเพจนี้แล้วนะครับจะเห็นว่ามีการจัดส่งฟรีทุกการสั่งซื้อทั้งหมดเห็นไหมครับเขาแข่งขันกันแรงมากนะครับในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างซ้ายสุดนะครับ ท่านจะเห็นพันธมิตรและอินฟลูเอนเซอร์รับค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปนะครับก็มาเจอกับหน้านี้นะครับ เป็นหน้าของการสมัครเป็นตัวพันธมิตรร่วมกับ temu ในการที่จะโปรโมทสินค้าโดยการเพื่อรับคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับ พอกดเริ่มต้นนะครับ ก็เข้าไปในโหมดของการ register นะครับ เพราะฉะนั้นคอมมิชชั่นนี้เขาเขียนไว้ในนี้อยู่ที่10ถึง30นะครับ และก็มีรายละเอียด 40 บาทในการที่จะได้เงินหากเป็นการแชร์ครั้งแรกนะครับเขาก็ให้เงิน 40 บาทตรงนั้นนะครับ เอาละพอเรามาดูdashboard รายละเอียดนะครับ ก็จะมีพันธมิตรนะครับเลือกสินค้าเชิญพันธมิตรเข้ามานะครับ แล้วก็มีผู้แนะนำนะครับ ก็มีคูปองต่างๆ ที่เราสามารถให้กับการแชร์นะครับไปที่ กลุ่มเป้าหมายนะครับว่ามีส่วนลดมีเปอร์เซ็นต์มีคูปองอะไรบ้างนะครับในการที่จะเริ่มต้นเข้ามาใช้งานของ temu นะครับเราก็สามารถใช้ลิงก์ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กด subscribe ช่องของโค้ชไว้นะครับ Automate Income โค้ชต้นพิทักษ์ AI นะครับ ตรงนี้ก็จะสื่อสารข้อมูลอัปเดตล่าสุดว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันไปถึงไหนยังไงแล้วในการที่จะทำเงินผ่านระบบออนไลน์ เอาละครับ เรามาดูรายละเอียดกัน กดเข้าไปในตัว temu นะครับ เข้าไปที่ตัวเมาส์ กดเข้าไป หลังจากสมัครแล้วนะครับ ท่านก็จะมีลิงก์แล้วคราวนี้นะครับ ไปที่ตัวสี่เหลี่ยมบล็อกด้านขวาที่วงไว้นะครับ แล้วก็มีลูกศรขึ้นข้างบนนะครับ แชร์ไปยังโอเคนะครับ กดที่เป็นรูปลิงก์เป็นโซ่นะครับ ตรงนั้นกด Copy นะครับ เหมือนกันนะครับคอมพิวเตอร์ท่านก็เลือกสินค้านะครับ จะโปรโมทตัวไหนก็กด Copy ที่รูปโซ่คัดลอกตรงนั้นเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะไปที่ Chat GPT ใช้งาน Chat GPT หน่อยครับในการที่จะเลือกเข้าไปหากเป็นผู้เริ่มต้นนะ ยังมีแพลตฟอร์มที่advance มากกว่านี้นะครับในการที่ตรงจุดตรงเป้าไปเลยหากเข้ามาศึกษาทำความเข้าใจโหลด task แล้วนะครับ พอ Chat GPT นะครับท่านพิมพ์ไปตามนี้เลยนะครับ What are the five best selling product category for online shopping? For example, electronic example อะไรก็ได้นะครับ ท่านใส่ไปนะครับ อาจจะเป็นแฟชั่น health หรืออะไรก็ได้มันจะขึ้นมา ตามที่ ขายได้ดีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นเลยอิเล็กทรอนิกส์นะครับแฟชั่น health beauty home kitchen toy game นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า target มันไปตรงไหนยังไงนะครับ อ่ะคราวนี้เราใช้ Google Doc นะครับท่านสมัคร Gmail ก็จะมีตัวGoogle Doc ให้ใช้นะครับ ท่านก็เก็บข้อมูลเมื่อกี้เข้าไปว่าลิงก์ตัวไหน Product ตัวไหนลิงก์ตัวไหนเก็บไว้ในตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใช้งานลิงก์ตัวนี้ มาใช้งานในตัว ที่เป็น bio link นะครับออกมานะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในตัวรูปหรือวิดีโอเราก็ดึงออกมาใช้ได้นะครับ ท่าน save video as นะครับ กดไปที่รูปที่วิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะเซฟลงเครื่องของเราได้นะครับ เพื่อเอามาทำตัวระบบ ตัววิดีโอนะครับของเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราใช้ voice over ของ AI เข้าไปแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ รูป ของเมาส์เนี่ยเราก็สามารถที่จะ save as ลงมาได้นะครับ แล้วใช้ภาพนั้นในการที่จะไปทำตัวคลิปวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็นี่คือ refer นะครับ you can get นะครับ free gift 30% off exclusive deal นะครับ 1,600 บาทคูปอง bundle นะครับ ตรงนี้เป็นลิงก์ที่แชร์ไปใต้ตัว คลิปวิดีโอนะครับ ท่านก็จะ สามารถที่จะมีแรงดึงดูดเข้ามาอีกเส้นทางบอกโอ้ตรงนี้มันมีส่วนลดตั้ง30%นะ น่าจะคลิกเข้าไปนะครับ เข้าไปซื้อผ่าน affiliate link ของเรานะครับ เอาละคราวนี้ใน Google Doc เนี่ยนะครับ ท่านก็เก็บข้อมูลแล้วลิงก์ต่างๆ ไว้ในนั้นนะครับ แต่ปัญหาของมันก็คือว่าลิงก์มันเยอะเหลือเกินนะครับ ให้ไปที่ตัวนี้ครับ Beacon นะครับ Beacon จะรวมลิงก์ทั้งหมดนะครับเข้ามาในจุดเดียวนะครับ แล้วก็กระจายไปยัง product ต่างๆ Affiliate Link ย่อยนะครับ มันก็จะง่ายเวลาเราวางไว้ใต้วิดีโอเนาะนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อไป หลายๆ ลิงก์ในนั้นนะครับ ก็เข้าไปสมัครนะครับ แล้วก็สร้างตัวลิงก์ bio ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของมันหากเราใช้ลิงก์ลิงก์เดียว อยู่ใต้คลิปวิดีโอนั้นยกตัวอย่างเช่น 10 new gadget 2024 that you will want to buy นะครับ 10 gadget นะครับในปี 2024 ที่คนจะซื้อละนะครับ เรามีลิงก์ beacon ลิงก์เดียว มันจะเชื่อมต่อไป product แล้วแต่ท่านจะเชื่อมนะครับ ไปยัง product นะผ่าน affiliate link ของเรา หากมีการซื้อได้คอมมิชชั่นนะครับ ลิงก์สีเขียวๆนะครับ ที่วางไว้นะครับเป็นรูปโซ่นะครับ ในการเชื่อมต่อจากลิงก์แรกนะครับ ไปลิงก์ต่อไประบบมันจะเชื่อมต่อให้เองนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวระบบภาพรวมนะครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วเราไปสมัคร Temu ให้เรียบร้อยแล้ว หากยังไม่สมัครไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเอา affiliate link ลองทดลองคลิกดู affiliate link ของแต่ละ product นะครับ อันที่ 2 ก็คือตัว Google Doc ทำไมต้องมี Google Doc Coach เพราะว่าเราจำเป็นต้องเก็บข้อมูล affiliate link ต่างๆไปไว้ใน Google Doc นะครับ แต่ละคลิปวิดีโอนะ เราจะทำอะไรเราก็top 10 อะไรก็ใส่ไปในนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว Chat GPT เพื่อถามข้อมูลให้แม่นยำมากขึ้นว่า สิ่งที่เรากำลังจะเจาะเข้าไปเนี่ยมันแม่นมากขนาดไหนยังไงตลาดตอนนี้เนี่ยตอบรับมากน้อยขนาดไหนยังไงเข้าไปที่ Chat GPT นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัว Link Bio เหมือนที่โค้ชอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ เชื่อมต่อไปยัง Product ต่างๆโอเคนะครับพอถึง step นี้แล้วเนี่ยเราจะบวกกับระบบ Task แล้วเรายังไม่เข้าระบบ Task นะครับ ระบบ Task จะเป็นตัวปลั๊กเข้าไปในตัวระบบต่างๆ เพื่อจะทำเงินแบบ auto เข้ามาโอเคนะครับ ให้เห็นภาพชัดเจนว่าเรากำลังจะสร้างเว็บในลักษณะอย่างนี้เหมือน Future Tech Future Tech เนี่ยเป็นการรวบรวม gadget เทคโนโลยีต่างๆ ท่านต้องมีช่องลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่การที่จะเชื่อมอาจจะเชื่อมไปที่ Temu หรือบางคนเอาไม่ใช่ Temu ไป Amazon ก็ได้นะครับ มันสามารถที่เชื่อมไปหลากหลาย ใช้หลักการเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าลิงก์มันคนละลิงก์กันแค่นั้นเองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจะวางเป้าหมายคือเป็นช่องในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ แต่มีคนดูนะครับ สูสีใกล้เคียงกันนะครับ จะเป็นแนวทางนั้นวางได้ยังไงนะครับ และใต้ลิงก์วิดีโอของเจ้าFuture Tech เนี่ยนะครับ แต่ละวิดีโอเขาก็มีรายละเอียดลิงก์ที่เชื่อมไปเห็นไหมแต่ละตัวนี้เป็นเงินทั้งนั้นนะครับ พวกนี้เป็นเงินทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของที่จะเชื่อมต่อเข้า Task นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้คือการไปสมัครแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อเอาลิงก์มานะครับ คราวนี้เราจะนำตัวระบบ Task เข้า Plugin นะครับ ในระบบ Task นะครับ ท่านต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจในการที่จะหาตัว Keyword Research ให้ตรงเป้าหมายว่าคนหาอะไรกัน นะครับ ในกลุ่ม gadget เนี่ย gadget อะไรล่ะ นะครับ มือถือมือถืออะไรล่ะ เมาส์เมาส์แบบไหนล่ะ นะเข้าไปหาตรงจุดนั้นนะครับพอได้ Keyword Research เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ตามมาต่อไปนะครับ ท่านก็หา video research นะครับ ใช่ keyword research หาได้แล้ว แต่มันยังไม่ตรงเป้านะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปหาวิดีโอที่ เอ๊ะวิดีโอไหนเนี่ย ในกลุ่มเนี้ย ในกลุ่มไอ้ gadget เนี่ย ที่คนดูเยอะ เห็นไหมครับ ให้ AI ไปหามา video research นะครับ เจอแล้ว AI บอกเจอแล้ว นี่ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ วิดีโอนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาข้อมูลของวิดีโอนั้นนะครับ มาหาไอเดีย มันจะแม่นนะครับ เพราะว่าเรามันถูกพิสูจแล้วว่าคนให้ความสนใจสูง มันจะไม่เข้าป่าเข้าดงหลงทางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหากเรามานึกเอง โอ้โห พอดีกันนะครับ เอ๊ะทำไมมันไม่มีการเคลื่อนตัวเลย ไม่มีvolume เลย ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับ แต่ถ้าสมมติ AI เข้าไปประมวลผลเนี่ย มันจะแม่นยำสูงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัววิดีโอไอเดียนะครับ จะเป็นตัว ไกด์ทางให้ท่านนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สร้างสคริปต์ออกมา สคริปต์จากตัววิดีโอแนวทางนั้นนะครับ แต่ว่า AI จะ generate ไปอีกแบบนึงนะครับ ไม่ซ้ำแบบเดิมโอเคนะครับ คราวนี้มันก็จะมีพอเขียนสคริปต์แล้วมันก็จะเป็น voice over ที่ทำด้วย AI นะครับ แล้วก็มีระบบ AI editor นะครับ คือให้ AI สร้างวิดีโอขึ้นมา ถามว่าจบไหม ยังไม่จบ ท่านต้องเอาตัววิดีโอ AI เนี่ยมารวมใน Video Editor ยกตัวอย่างเช่น Camtasia หรือ CapCut นะครับ เพื่อที่จะร้อยเรียงกันอ๋อนี่วิดีโอ AI อันนี้วิดีโอของภาพในสต็อกที่มันพรีเมียมอ๋อนี่ภาพใน Temu นี่วิดีโอใน Temu มาเรียงกัน แล้วมี voice over ภาค ใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นวิดีโอที่เป็นแบบฉบับเราขึ้นมาแล้วเห็นนะครับ และวิธีการทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราฝึกกันได้นะครับ และสร้างในระบบ Task นะครับ ไม่ซ้ำใครครับ ไม่ซ้ำใคร และเป็นวิธีทุ่นแรงที่ดีที่สุดในเวลานี้ที่โค้ชคิดว่าสามารถที่จะเอื้อมถึงเงิน US ดอลลาร์นะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องไปบินไปที่อเมริกาเลย ไม่จำเป็นต้องไปหากรีนการ์ดบอกเปลี่ยนประเทศไม่จำเป็นนะครับ ท่านใช้ประโยชน์จาก network ของ Temu ที่มีอยู่แล้วทั่วโลกนะครับเขาลงทุนมหาศาลตรงนั้นเนี่ยก็เหมือนปลาวาฬใหญ่นะครับ เราก็เกาะติดไปเลย เพียงแต่ใช้ระบบ Task plug in เข้าไปนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ นั่นแหละคือวิธีการที่จะทำเงินได้อย่างมหาศาลนะครับ และกระบวนการนี้นะครับ สามารถที่จะยกระดับศักยภาพของท่านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยสร้างเป็นเว็บไซต์ไอตัว ช่อง Channel อย่างนี้นะครับ แต่เป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ท่านถูกไหมนะครับ แต่รายละเอียดที่จะ plug in เข้าไป Temu บ้าง แล้วแต่หรือบางคน Amazon บ้าง แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งนั้นครับ ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ใช้หลักการเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการวางระบบอย่างนี้การเข้าใจระบบสำคัญมากๆ ในการที่จะทำให้เรายกระดับไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับท่านไหนที่ต้องการที่จะศึกษาทำความเข้าใจจริง ๆ จังๆ ในการที่จะทำเม็ดเงินเป็น US ดอลลาร์เข้ามานะครับ เข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ แล้วท่านจะยกศักยภาพของท่านไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ว่าสร้างตัว Channel ยังไงนะครับ ดึงข้อมูลของคนเข้ามาสู่ตัว Bridge ได้ยังไงนะครับ โดยผ่านตัวลิงก์ถามว่าลิงก์ Temu อย่างเดียวไหมไม่จำเป็นเป็นลิงก์ของ Amazon ก็ได้เป็นลิงก์ของ Digital Product ก็ได้เป็นลิงก์ของตัว Affiliate Network ตัวอื่นก็ได้ แต่ใช้ principle คือหลักการเดียวกัน ในการที่จะเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Bridge แล้วเข้าสู่ระบบ Mechanic ที่ทำงานนะครับ แบบต่อเนื่องโดยใช้ AI เราเป็นผู้สั่งการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไองานหนักๆเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วครับ ที่เราต้องทำเองทั้งหมด แต่ตอนนี้เนี่ย AI มันถูกออกแบบดีไซน์มาให้เข้ามารับงานที่โหลดตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ตัวความคิด create ขึ้นมา ในการที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ออกมานะครับ เป็นเม็ดเงินนะครับ จะทำให้เรายกศักยภาพได้สูงกว่าผู้คนอีกมากมายเลยนะครับ และนี่คือเทคโนโลยีของอนาคตนะครับ ในการที่จะหาเงินนะครับ และก็ทำเงินทำให้เกิดการผลิตเม็ดเงินแบบต่อเนื่องวิ่งเข้าสู่ระบบนะครับ อย่างต่อเนื่องแบบอัตโนมัติ เพราะว่าทันทีที่เราสร้างตัวระบบ Channel ขึ้นมาถูกไหมครับ วิดีโอที่อยู่ในประเทศไทยที่เราดูเองครับ มันก็สามารถ audit ได้ดูได้นะครับ แล้ววิดีโอที่อยู่ที่ไปแสดงผลที่อเมริกา มันก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ target ไปได้นะครับ และมันก็สามารถที่จะดูได้ทั่วโลกนะครับ ดังนั้นกระบวนการนี้คือการดึงเม็ดเงินหลายเส้นทางเข้ามาจากหลาย channel เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของเรานะครับ มันขึ้นอยู่กับตัว Product ที่เราโปรโมทว่ามันจะให้ผลตอบแทนมากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยปกติเขาจะพุ่งเป้าไว้ที่ digital product แต่สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับก็คิดว่าที่คุ้นชินมากที่สุดเพราะคนคุ้นชินกับการขายของนะครับ การขายของที่เป็น physical คือจับต้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านเริ่มต้นจากตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ ตรง Temu ว่าอ๋อมันมี affiliate อ๋อมันให้10%อ๋อมันให้10%ตรงนี้มันทำยังไง แล้วเงินมันจะเข้ายังไงอ๋อตรงนี้มันถึงบางอ้อไปเรื่อยๆ เป็น step แล้วก็ยกระดับไปที่ digital product digital product เนี่ยทำเงินได้เยอะมากนะครับ พวกซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเขาใช้ทีนึงเนี่ยเขาใช้กันเป็นหลายเดือนนะครับ เป็นปี เพราะฉะนั้นท่านจะได้ recurring income หมายถึงว่าเงินเป็นเงินเดือนเลย วิ่งเข้ามานะครับ ถ้าฝรั่งใช้100คนหมายความว่า เขาต้องจ่ายรายเดือนเนี่ยทุกเดือนเราก็ได้คอมมิชชั่นด้วยเห็นไหมนะครับยังมีอีกเยอะนะครับ พวกสินค้าพวก luxury หรือพวกอื่นๆนะครับที่เป็นคอร์สเป็นอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นศึกษาทำความเข้าใจโหลดท้าสามารถ plug in ได้หมดเลยนะครับคำที่แรกพิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะครับวันนี้โค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบนั้นต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับท่านไหนที่ ต้องการมุ่งมั่นนะครับ ทำเงินนะครับแล้วก็ผ่าน วิกฤตเศรษฐกิจช่วงนี้ไปให้ได้นะครับท่านเข้ามาที่ไลน์พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะโหลดทาสช่วยท่านได้แต่ท่านต้องลงมือทำนะครับท่านต้องศึกษาทำความเข้าใจมันจริงจังนะครับ ไม่ทำแบบจับวางนะครับเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลให้ท่านเนี่ยมีระบบ system ของท่านเองและระบบตัวนี้นะครับเป็นตัวผลิตเงินให้ท่านในโลกอนาคตวันนี้โค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบนั้นต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆและมีเม็ดเงินนะครับไหลเข้ามานะครับจากหลายเส้นทางครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ